เด็กหญิงคนนี้ต้องสวมรองเท้าเหล็กหนักถึง สองร้อย ปอนด์ เพราะหากถอดออก เธอจะลอยหายไปเหมือนลูกโป่งที่หลุดมือ ทุกคนในปราสาทแห่งนี้ต่างมีพลังพิเศษ โอลิฟสามารถทำให้น้ำเดือดถึง ร้อย องศาเซลเซียสได้เพียงแค่สัมผัส ฟิโอนามีพลังเร่งการเติบโตของทุกสิ่ง ส่วนบรอนวิน แข็งแกร่งเหนือใคร ยกของหนักมหาศาลได้ราวกับมันไร้น้ำหนัก ยังมีฝาแฝดปริศนาสองคนที่ไม่เคยเปิดหน้ากาก เพราะใครก็ตามที่ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา จะกลายเป็นหินทันที เมื่อพวกเขากลับมาถึงปราสาท ทุกคนช่วยกันเตรียมอาหารเย็น ทันใดนั้น เด็กชายคนหนึ่งเผลออ้าปากออกมา ฝูงผึ้งนับไม่ถ้วนบินกรูกันออกมา เขารีบถอดหน้ากาก แล้วดูดผึ้งทั้งหมดกลับเข้าสู่ท้อง เพื่อไม่ให้รบกวนใคร มีเพียงเด็กหญิงตัวเล็กที่ดูเหมือนปกติที่สุด แต่ทันทีที่เธอพยายามกัดน่องไก่ ปากอีกปากกลับเผยตัวขึ้นมาจากด้านหลังศีรษะ ปราสาทนี้เป็นของคุณนายพลาวแกน หลังอาหารเย็น เธอพาเด็กๆทุกคนออกไปด้านนอก และสั่งให้ทุกคนสวมหน้ากากกันแก๊ส เธอหยิบขึ้นนาฬิกาพกขึ้นมาดู ก่อนที่เสียงคำรามของเครื่องยนต์จะดังขึ้น เครื่องบินรบหลายลำบินผ่านเหนือปราสาท หนึ่งในนั้นทิ้งระเบิด มุ่งตรงลงมาใส่พวกเขา คุณนายพราวแกนเรียบกดปุ่มบนเรือนนาฬิกา เวลาทั้งหมดหยุดนิ่งลงทันที เธอหมุนนาฬิกากลับไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนที่ระเบิดจะตกลงมา